ขนมชั้นทานได้ก็ซื้อขนมชั้นกินค่ะแล้วก็กินไปเลยนะคะ3ชิ้นใหญ่ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้นะคะต้องคุมที่ปริมาณด้วยสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมน้อยก็ต้องดูนะคะ แต่หลายท่านบอกดูแลคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยให้กินอะไรเลยนะคะไม่ค่อยให้กินอะไรเลยถามไปถามมานะคะแล้วก็บอกว่าค่าไตไม่ขึ้นสักทีหนึ่งนะคะแถมน้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วยนะคะรินก็ถามว่ากินอะไรอย่างไรบ้างคะนะคะเขาบอกเอาเนี่ยคุณพ่อแบบงอแงนะคะอยากกินของหวานเขาบอกว่าขนมชั้นโรคไตกินได้ก็จัดขนมชั้นให้คุณพ่อไปเลยค่ะทุกมื้อทุกมื้อนะคะขนมชั้นเวลาทุกท่านซื้อมาสมมติตามตลาดอะไรเงี้ยมันจะเป็นถุงใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีมาทั้งหมด3สี่เหลี่ยมนะ3สี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะโรคไตกินขนมชั้นได้ก็จริงนะคะขนมชั้นชื่อมันก็คือเป็นขนมชั้นเนาะทุกคนเรามีรูปประกอบด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในเมนูแนะนำเหมือนกันนะคะเรื่องขนมชั้นเนี่ยแต่ประเด็นก็คือนะคะเนี่ยขนมชั้นที่เราให้รูปไปเนี่ยมันชั้นมันสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมน้อยก็ต้องดูนะคะการคุมอาหารอยู่ที่ปริมาณด้วยไม่ใช่ชนิดอย่างเดียวนะคะบางคนบอกว่าขนมชั้นทานได้ก็ซื้อขนมชั้นกินค่ะแล้วก็กินไปเลยนะคะ3ชิ้นใหญ่ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้นะคะต้องคุมที่ปริมาณด้วยถ้าคุณเป็นระยะ 4-5 ให้กินเป็นแค่ลอกชั้น 1-2 ชั้นนะถ้าเป็นเบาหวานด้วยก็ต้องระวังนะคะโรคก็แค่เป็นโรคค่ะไตเสื่อมก็ไตเสื่อมค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะบอกเลยว่าคุณเจอรินแล้วคุณสามารถที่จะมีค่าไตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะรินพูดจากหัวใจแค่ความรู้ที่คุณติดตามรินในทุกช่องทางเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากที่จะมีความรู้แบบตกผลึกไปในเลยทีเดียวนะคะก็รับคู่มือเล่มนี้ไปเลยสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ